แม่เพ็ญกับพ่อมา มาตัดหญ้าแพงโกล่าอัดแห้งอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ เห็นบ่ค่ะหญ้าของแม่เพ็ญก็สิ อยู่ประมาณนี้ค่ะ ผู้ใดสนใจก็โทรมาถามได้เด้อค่ะเด้อดับ ตอนนี้เริ่ม ตัดหญ้าอัดแห้งอีกแล้วจ้าวันที่10 เมษาโอวันที่7 เมษาเนาะค่ะ2568เนาะค่ะเนาะ ค่ะอยู่ประมาณนี้เห็นบ่จ้ะ ผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามได้เด้อค่ะเด้อบ่เกิน 2-3 มื้อแม่เพ็ญก็เริ่มอัดก่อนละจ้ะ ยังไงก็ฝากพี่น้องเฮาไว้ในเด้อค่ะเนาะ ผู้ใดสนใจโทรมาถามเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวจังใดแม่เพ็ญจะรีวิวให้ลูกค้าเฮาเบิ่งอีกรอบเนาะค่ะเนาะเป็นขั้นตอนเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้อง ตอนแรกก็เขียวๆอยู่ค่ะเห็นบ่ค่ะ มื้อวานเฮาตัดไปเนาะค่ะเนาะ รอบนี้เอา2 ไร่ก่อนพี่น้องเพราะว่า เฮาต้องเบิ่งฝนฟ้าอากาศนำเนาะค่ะเนาะ ตัดมื้อวานนี่เนาะค่ะเนาะเปลี่ยนสีแล้วเด้อค่ะพี่น้อง มันถือแดดเนาะค่ะแต่กี้เขียวแม่ค่ะ เนี่ยเปลี่ยนสีแล้ว มือสองมือแม่เพ็ญก็จะมาอัดเนาะค่ะเนาะ อันนี้ มื้อวานวันที่ 6เนาะค่ะวันอาทิตย์วันที่6มื้อนี้วันที่7ค่ะวันที่7เดือนเมษายนเนาะค่ะเนาะพ.ศ. 2568ค่ะ รอบนี้แม่เพ็ญจะตัดอัดอยู่ประมาณ2 ไร่ก่อนค่ะ เพราะว่า ยันเอาบ่ทันเนาะค่ะมันก็เสี่ยงกับฝนฟ้าอากาศนำ กับบ่รู้ว่ามันสิมาตอนไหนเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือ2 ไร่ที่แม่เพ็ญตัดแล้วค่ะเห็นบ่ค่ะตัดปุ๊บถือแดดกับเปลี่ยนสีเริ่มจะแห้งแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่เพ็ญจะพาไปยางเบิงตัวสีเฮาบอนตัดเนาะค่ะเนาะค่ะมาฮอดให้ที่เฮาบอนตัดเนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็นบ่ค่ะสีเนี่ยของแพงโกล่าที่เฮาบ่ทันได้ตัด เห็นบ่ค่ะ เขียวงามเป็นตาแสบคือหยังนี่พี่น้องเอ้ย สวนหญ้าพ่อมาแม่เพ็ญเด้อค่ะเด้อผู้ใดสนใจหญ้าสดหญ้าอัดแห้งก็โทรมาถามโทรมาจองได้เด้อค่ะเด้อเพราะว่าแม่เพ็ญเปิดออเดอร์รับออเดอร์แล้วเนาะค่ะเนาะ มันสิเหลืออยู่ประมาณ4 ไร่พี่น้อง ตอนนี้ตัดไปแล้ว2 ไร่เนาะค่ะเนาะสิคอยทยอยตัดไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ เบิ่งฝนฟ้าอากาศไปน้ำเนาะค่ะเนาะเห็นบ่ค่ะ ประมาณ50ประมาณ60-70เซนเนาะค่ะเนาะเห็นบ่ค่ะมองได้งามๆลมเลยค่ะพี่น้อง อันนี้คือ หญ้าที่เฮาบ่ทันได้ตัดเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ค่ะ เนี่ยเป็นตาแซ่บคือหยังแม่เพ็ญกับตันแห่งงัวทุงมืออยู่ค่ะพี่น้อง จังใดก็ฝากพี่น้องเฮาไว้ในเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกรอบเวลาเอารถมาอัดเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ค่ำแล้วเดี๋ยวเอาหญ้าไปงัวก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากไว้ในเด้อค่ะเด้อสวนหญ้าพ่อมาแม่เพ็ญ ตำบลภูเขาทองเนาะบ้านนอกค่ำเนาะค่ะเนาะตำบลภูเขาทองอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เดี๋ยวเบอร์โทรสิไว้เอาลงไว้น้ำคลิปเนาะค่ะเนาะเวลาแม่เพ็ญออกคลิปเดี๋ยวแม่เพ็ญจะให้เบอร์โทรไว้ในคลิปผู้ใดสนใจก็โทรมาถามโทรมาจองได้เด้อค่ะเนาะ ของดีมีหน่อยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ จองก่อนได้ก่อนค่ะ ฝากไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ